ตัว HubSpot เองเนี่ยนะครับเป็น ซี อาร์ เอ็ม ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนางานในทุกๆ process ของบริษัทนะครับหมายความว่า ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางแบบนี้นะครับ ซี อาร์ เอ็ม ที่อยู่ตรงกลางที่เล่าไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เป็นงานงาน Pre-sale งาน Pre-sale ก็คืองาน Marketing นะครับเริ่มจากการ Connect ข้อมูลใครทัก Inbox เข้ามาใคร add ไลน์เข้ามาใครดาวน์โหลดโบรชัวร์เราหาวิธีที่จะ convert ลูกค้ากลุ่มนี้เข้าสู่ ซี อาร์ เอ็ม ก่อนนะครับจากนั้นก็ segment นะครับหมายความว่าลูกค้าคนไหนดาวน์โหลดโบรชัวร์อะไรสนใจเรื่องอะไรอาจจะให้สกอร์หรือ segment ลูกค้านะครับแล้วก็ทำกระบวนการที่เรียกว่า marketing automation อาจจะเป็นการ broadcast ผ่าน ไลน์ การส่งอีเมล marketing อีเมล automation ส่งอีเมลฉบับแรกไป ถ้าเปิดส่งฉบับที่ สอง ถ้าไม่เปิดส่งอีกฉบับหนึ่งอะไรเงี้ยหรือส่งไลน์ครั้งที่ หนึ่ง ไป ถ้าเขาคลิกไปอ่านหรือเขาเปิดเราจะส่งอันที่ สอง ถ้าเขาไม่คลิกไม่เปิดจะส่งอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็สามารถจะทำกระบวนการทั้งหมดเนี้ยในรูปแบบของ automation เป็น workflow เดี๋ยวผมจะได้สาธิตให้ดูใน portal จริงๆนะครับว่าทำที่ว่านั้นทำยังไง แต่ process ทั้งหมดเนี้ยเรียกว่า pre-sale process งานของ marketing job ของ marketing เนี่ยสื่อสารเน้น drive traffic มาหาเรา แล้วก็ capture lead เข้าสู่ระบบ segment ลูกค้า แล้วก็ automation เพื่อ warm ลูกค้าจนกระทั่งได้ potential customer นะครับ ก็จะถูก drive ถูก notification ไปยัง sale person ของเรา ให้เซลล์เข้ามา approach sale approach เนี่ยเป็นจะเป็นฟังก์ชันของเซลล์ตรงนี้จะคล้ายๆกับ Sales Pipeline Management ถ้าใครคุ้นกับพวก Salesforce หรือ Sales Pipeline Drag and Drop อะไรประมาณนี้ก็จะเห็นภาพว่า Sales Module เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำหน้าที่ในการ manage deal คือ manage การเสนอซื้อเสนอขายหนึ่งครั้งกับลูกค้า แล้วก็ follow status ไปว่า ดีลนั้นๆเนี่ยอยู่ใน state ไหนแล้ว close เมื่อไหร่ แล้วก็ close won or close lost นะครับ เมื่อเปิดแล้วปิดปิดเป็นยังไงปิดขายได้หรือปิดขายไม่ได้ แล้วก็ generate revenue เท่าไหร่ให้กับ company นะครับ เซลล์คนไหนเป็นคนทำ monitor sale monitor sale performance ประมาณว่าแต่ละคนมีเป้าเท่านี้ทำได้เท่าไหร่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชัน sale module นะครับ after sale ก็เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับงาน service งานให้บริการงาน support งาน customer support งาน customer service ซึ่งมันจะเป็นรูปแบบของ ticket dashboard โฟกัสเรื่อง เอส แอล เอ นะครับ เวลาที่เรา response ลูกค้านะครับ รวมถึง feedback and survey และ knowledge base นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันของตัว Service ในฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนเป็นลูกค้าเรียกว่า before phase เนาะระหว่างที่เขาเป็นลูกค้าเรา doing phase หรือหรืออันนี้คือ pre sale อันนี้คือ sale process อันนี้คือ after sale หรือว่า after phase ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น marketing sales service ทั้งหมดเนี้ยก็จะอยู่ใน ในมี ซี อาร์ เอ็ม เป็นศูนย์กลาง หรือลูกค้าเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเข้าใจคอนเซปต์ง่ายๆของ Marketing หรือวิธีการเลยในนั้น ซี อาร์ เอ็ม HubSpot ก็จึงกว้างมากไม่ใช่แค่ที่เก็บข้อมูลลูกค้า แต่เป็นที่ที่จะทำ business เลยแหละ ที่ที่ business คุณจะโตขึ้น คุณก็ต้องขยาย capture lead ได้มากขึ้น warm ลูกค้าตลอดเวลาด้วย automate close เป็นลูกค้าแล้วก็ retain ลูกค้าเอ่อเอ่อโฟกัสเรื่อง feedback ลูกค้าความพึงพอใจของลูกค้า เพื่อให้เกิด word of mouth ให้ธุรกิจมันโตขึ้น เขาเลยอธิบายอันนี้ว่า flywheel ซึ่งการที่มัน spin หรือหมุนแรงขึ้นเท่าไหร่ ก็แปลว่าธุรกิจคุณโตขึ้นเท่านั้น แปลว่าเกิดลูกค้ามากขึ้น happy customer มากขึ้น แต่แรงที่มันจะเป็น friction ที่มันจะถ่วงความหมุนเร็ว อันนี้ก็คือตัวที่ unhappy customer นะครับ ก็ต้องลดตรงนั้นลงยังไงนะครับ อันนี้คือ marketing sales service ของ HubSpot เนาะ